อ่ะคนศุกร์จับได้ลาภะและกัมมะครับสองใบ สองใบที่เป็น feel good feel good good เลยนะครับโดยเฉพาะลาภะอ่าเหมือนเดิมลาภะแทนด้วยเลขหก นะในในรอบในวันที่หกนะนะ กัมมะเห็นไหมก็เป็นเรื่องของ เรื่องของบุญ ที่เข้ามาส่งเสริม นะครับกัมมะเป็นเลขอะไรเลขสี่ นะ สี่เดียวเดียวแต่หกเนี่ย หกไม่เดียวหกมันไปตำแหน่งพ่วงกับกระดุมพระอีกไหมมันเป็นหกสองตัวขนานกันแล้วตำแหน่งเรื่องของการเงินกระดุมพระ อืม อืม ไม่มีอะไรจะแปล <laughs> จะแปลว่าอะไรอ่ะไม่มีอะไรจะแปล อืมอ๋อโอเคฉันลืมเปิดไอ้นี่ตัว confirm คุณภาพเออลืมไพ่ไว้หนึ่งเห็นไหมทำมาเปิดแล้วอ่ะมา ขอให้ใบเนี้ยขอให้มัน แตกเลยคอสอแตกว่าเออมันจะมาจากทางไหนนะครับป้าย ถ้ามันใช่มันต้องแบบรู้เรื่องอ่ะ เขาว่าไง เป็นภาพปืนแล้วก็ ใส่กระสุนมันคือเตรียมพร้อมมันคือปั้งใช่ไหม มันคือปั้งใช่ไหม อ่ะเอาง่ายๆลาภะขึ้นภาพเทพภาพพระขึ้น จึงบอกว่าคนวันศุกร์ในรอบนี้ นะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของอะไรอ่ะ เปิดเปิดอะไรที่เธอบอกว่าเปิดกันเนี่ยดวงเปิดหรือเปิดเปิดเนี่ยแต่ฉันไม่บอกว่าดวงหรอก เอาเป็นว่าความเป็นตัวเรามันเปิดให้ละมันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็น จังหวะแล้วกันมันเป็นไทม์ไลน์นี้ เนาะที่ทำนายก็คืองวดเนี้ยรอบเนี้ย เออโดยมีความรู้สึกว่าคนวันศุกร์เนี่ย เดี๋ยวจะ ได้อะไรมาง่ายๆฟลุกๆอันนี้ไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของหวยอย่างเดียวนะ สังเกตความคล่องตัว ที่มันเคยติดติดอยู่อะ ถ้าสองใบนี้ขึ้นมา confirm มันบอกว่ามันจะได้อะไรมาง่ายๆฟลุกๆตลอดทั้งสัปดาห์เลย confirm แต่อย่าโลภ นะครับตัวนี้คือเรื่องของ พื้นฐานของเราที่มีมาแต่เก่าก่อน พอมันถึงเวลาจึงเปิดให้ ตัวนี้คือเรื่องของการส่งเสริมการกระทำในปัจจุบัน ก็คือเราเป็นคนแบบไหนนี่แหละในปัจจุบันสองอย่างรวมกันทั้งเทพทั้งพระเนี่ยจึงเป็นเรื่องของทั้งบุญและบารมีส่งเสริมคนสุข เออให้รอบสัปดาห์นี้ เออจะมีจะได้จะเป็นตามตามตามความเป็นตัวเองนั่นแหละนะครับ confirm อาจจะบอกว่าถูกหวยก็เดี๋ยวจะเวอร์วังอลังการจนเกินไปนะครับ นี้จะมาจากไหน อันดับแรกนะ ความฝัน feel good คืออะไรวะความฝัน feel good คนวันศุกร์ จะมีบางคน ฝันแปลก นะครับเขาคำว่าแปลกหมายความว่าปกติไม่ค่อยได้ฝันเรื่องนี้เท่าไหร่อย่างเช่นฝันได้พระพระลอยมามาอยู่กับตัวเองฝันว่าอุ้มพระใครเอาพระมาให้ ฝันว่าไปเที่ยวกับ ใครสักคนแล้วก็อยู่เขาพาพาเหาะแปลกๆอ่ะเออไปเมืองวาดงบาดาลไม่รู้ว่าแปลก นั่นคือความแปลก อ่าเฮ้ย จับตัวครอสอนนั้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปไปตีบางคนฝันว่าได้พระจะเอาไปตีเป็นเลขพระก็ได้แล้วแต่ถ้าใคร inner แต่มาบอกว่า ตัวความฝัน feel good นั่นแหละคือพลังงาน ตัวความรู้สึกเนี่ยตัวคือตัวพลังงานที่คุณสะสมไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปใช้มัน ถ้าคุณไปใช้ความคิดไปใช้ภาษาตีเดี๋ยวมันจะหายหมดมันจะมันจะมันจะใช้งานไม่ได้มันจะเนาะมันอะไรพลังงานมันจะมันจะอ่อน แต่ถ้าคุณไม่ไปคิดต่อแต่ให้เก็บความรู้สึกเฮ้ยฝันถึงพระว่าพระมาหา รู้สึกดีมากเลยบางคนฝันถึงอ่าพระราชวงศ์เนาะในหลวงในหลวงอะไรก็ว่าไป รู้สึกดีมากแล้วเก็บความรู้สึกนั้นน่ะไว้ตะเอาไว้เดี๋ยวหมอเชื่อว่าถ้าฝันดีต่อเนื่องกัน สามสี่ วันน่ะแตกเลย หมายความว่า ฟิลมันจะแตกไอตัวพลังงานนี้มันจะแตกพอแตกปุ๊บมันจะเข้าโป๊ะทันทีเลยจับอะไรก็เป็นเลขจับอะไรก็ถูกอะพูดอย่างนี้แล้วกัน เออดังนั้น จับเรื่องของความฝัน feel good หรืออารมณ์แต่ระหว่างวันให้คุณอารมณ์ดีๆอ่ะ อย่าอารมณ์เสีย เออสะสมอารมณ์ที่เป็นบุญกุศล ใครอยากได้อะไรให้เขาไปสละไปช่วยเขาไปอะไรเงี้ยแบบเนี้ยไว้เรื่อยๆเดี๋ยวพอมันแตกตัวคุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองครับ confirm แบบนี้เลยง่ายๆเพราะไม่มีอะไรให้ทายเลย มันว่างไปหมดดังนั้นตัวความว่างนั่นแหละครับคือตัวตัว inner ของของคนวันศุกร์ในรอบนี้นะครับ โอเค ต่อไป อัดคุช ครับอัดคุช อ่ะวันศุกร์นะครับ อัดคุชวันศุกร์เดี๋ยวดูซิตอนนี้เรามีหกกับสี่นะครับ เรามีหกกับสี่แล้วนะ ไม่ซ้ำนะ อ่ะโอเค เห็นเลขอะไรครับพิมพ์มา เลขอะไรพิมพ์มาครับ อืม อืม เจ็ดแปดสองสองไอ้สองมาบ่อยไหมเนี่ย สองมาบ่อยเนี่ยเออเออเออ มาบ่อยสองมาบ่อย อ่ะเขียนไว้ก่อนสิ เขียนไว้เจ็ด แปด สองสองนะครับ เรามีหกกับสี่อยู่แล้ว นะ อ่าตอนนี้ซ้ำก็ถือว่าอาจตัดไป ซ้ำถือว่าตัดไป อ่าอย่างที่บอกถ้าจะให้หมอรักเนี่ย ถ้าหกกับสี่ขึ้นยังไงก็ หกก่อนหกเนี่ย หกเนี่ยมัน ตำแหน่งดีมากครับมันเป็นตำแหน่งลาภะแล้วก็เป็นตำแหน่งของกระดุมพระด้วยกระดุมพระลาภะอยู่ตรงกัน ตัวที่สองที่ดีมากๆก็คือตัวเลขแปดแปดเป็นตำแหน่งของปุตตะกับวินาศะก็คือการส่งเสริมกัน ในเรื่องของเนี่ยเรื่องของโชคลาภนั่นแหละ เออ อืม ตัวแปดกับสี่อ่ะมันมันจะมีบาง บางช่องที่มันติดกันได้หมายความว่า มันสามารถอยู่ด้วยกันได้มันมีตัวล็อกของมัน เออบอกพูดยังไงวะ อืม อ่ะหมอได้ละ หมอเขียนอย่างนี้ นี่ โดยที่จะไม่ล็อกนะครับจะไม่ล็อกนะแต่ถ้าในทั้งหมดเนี้ยถ้าให้ตัด จะให้ตัดนะ สี่ตัวเนี้ย มีนัยยะสำคัญที่ที่ที่ เอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ดีทั้งหมดเลย นะครับทีนี้ใครชอบใครรักอะไรอ่ะอย่างคนนี้ เห็นไหมครับ ในวันศุกร์ เนี่ยศุกร์นะในวันศุกร์นะครับ นะครับ มีไหม อ่ะเขามีสี่ นะครับเขามีสี่ ตัวเดียวเหรอเขามีสอง เห็นไหมครับมีสี่มีสองถ้าชอบสองสี่ก็คือก็คือจบละ ถ้าชอบนะหมายความว่าชอบนะ นี่คือวิธีใช้นะครับ หรือถ้าใครชอบ ส่วนไหนนะครับตามหรือว่า ตัว แนวทางที่หมอบอกว่าเออจะมาจากไหนก็สามารถรอ ไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้ายังไม่ชอบเอ่อหน้าหน้าหน้ากระดานนี้นะครับอ่ะแต่ถ้าให้หมอแนะนำสี่ตัวนี้นะครับแปดหกสองสี่ เออเอาไปตัดเล่นเองนะครับคนวันศุกร์แบบนี้เลย